สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ วันนี้นะครับเราจะเจาะจงในส่วนของตัวมอเตอร์วาล์วโดยเฉพาะนะครับ ตัวมอเตอร์วาล์วนะครับในท้องตลาดนะครับ ก็จะมีอยู่หลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีน้ำเงิน สีดำนะครับ มอเตอร์วาล์วจะต่างจากตัว solenoid valve นะครับ เพราะว่าตัววาล์วที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น ball valve นะครับ ดังนั้นน่ะมันจะเวลาเปิดเนี่ย มันก็จะมีอัตราที่เต็มท่อมากกว่า เช่นเราใช้บอลวาล์ว1นิ้ว มันก็จะมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ให้น้ำไหลผ่านได้ง่าย ขนาดใกล้เคียงกัน 1 นิ้วมากที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น solenoid valve รูมันจะเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดแรงดันเกิดขึ้นได้ครับ การสูญเสียจะมากกว่านะครับ ข้อเสียของบอลวาล์วเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องใช้เวลาในการเปิดนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ มันจะมี15 วิ 10 วิ 9 วินะครับขึ้นอยู่กับรุ่นการใช้งานนะครับ กว่ามันจะเปิดสุดเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ที่เราเลือกใช้งานนะครับ แล้วเวลาเราเลือกใช้งานเราต้องเลือกใช้เป็นปกติปิดนะครับ คือถ้าเราไม่จ่ายไฟไปเนี่ย เราก็ต้องใช้ในปกติปิดนะครับ ก็คือ NC นะครับ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ ในภาคเกษตรกรรมเราก็จะใช้ NC เนี่ยแหละครับแต่สมมุติถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีทั้ง NO NC นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์วาล์วอยู่หลายแบบนะครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัว 10 นิ้ว 20 นิ้ว 30 นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดเลยเกี่ยวกับภาคเกษตรกรรมก่อนนะครับ นี่คือตัวอย่างรูปร่างของตัวมอเตอร์วาล์วที่ทางผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามอเตอร์วาล์ว ในที่เอามาใช้ในภาคเกษตรมีกี่แบบเวลาเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ นะครับโดยปกติแล้วนะครับ ก็จะมีนี่แบบนี้เลยครับ แบบ CR2 นะครับ CR2 เนี่ยก็จะ ตรงนี้คือชุด Control Circuit เห็นไหมครับ ชุด Control Circuit อันนี้ตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวสาย 2 เส้น อันนี้คือเวลาเราจะ control วาล์วประเภทนี้เราต้องสลับมอเตอร์สลับสายเนี่ยครับจาก ที่มันต่อลบอยู่เห็นไหมครับข้างเนี่ยต่อลบอยู่ เข้าไปต่อ close ที่มันเป็นฝั่งบวกเห็นไหมครับ power ฝั่งนี้ปกติมันต่อบวกอยู่นะครับ มันก็ต้องเลื่อนไปต่อกาวข้างบนนี้นะครับ ก็คือเหมือนสลับสายมอเตอร์ครับมอเตอร์ DC นะครับ วาล์วประเภทนี้นะครับเนี่ยครับก็จะ support DC 5 โวลต์ DC 12 DC 24 นะครับ ก็จะนิยมใช้ในภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคเกษตรกรรมด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่า วิธีการทำวงจรหรือการต่อใช้งานเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นน่ะเวลาต่อใช้งานส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัวรีเลย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Omron นะครับ Schneider ต่างหากนะครับ ตระกูล MY2 ทั้งหลายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น CR202 เห็นไหมครับ มันจะต่างจากตัวแรกนะครับ เพราะว่าตัวแรกต้องสลับสายมอเตอร์ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแค่สวิตช์นะครับ ปิดกับเปิด ปิดกับเปิดอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถเอามาใช้งานใน Smart Farm ได้ง่ายกว่านะครับ โดยที่เราใช้รีเลย์ contact เดียวต่อได้เลยนะครับ ทำไมมาถึงปิดกับเปิดได้ เพราะว่าในตัวไอ้ control circuit ของเขาเนี่ยจะมีตัวพวก capa มี cap มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เมื่อเราเปิดวงจรหรือปิดเนี่ยปิดการทำงานหรือเปิดวงจรเนี่ยในภาษาทางไฟฟ้านะครับ เปิดวงจรก็ง้างขึ้นอย่างนี้ครับ ไฟก็ไม่เดินมา พอไฟไม่เดินมาแล้วเนี่ยไอ้ระบบเนี้ยจะมีตัววงจร detect พอ detect เสร็จแล้วเนี่ยก็จะวงจร detect เนี่ยก็จะทำหน้าที่เอาไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้งานเพื่อจะสั่งปิดวาล์วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้ง AC และ DC นะครับเนี่ย ไอตัวนี้นะครับก็ต้องไปดูรุ่นด้วยว่ารุ่นแต่รุ่นยี่ห้อแต่ยี่ห้อทำเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ มีตั้งแต่ 9 โวลต์ถึง 35 โวลต์นะครับ ต่อไปเป็น CR301 นะครับ CR301 เนี่ยก็จะเป็นแบบ control 3เส้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี control circuit มีมอเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่าจะมี red green black นะครับ red green black ก็คือสีแดง สีเขียว แล้วก็สีดำ แต่ wiring สายหรือสีสายเนี่ยขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เมื่อมาเปิดเนี่ยก็คือจ่ายไฟบวกไปที่สีแดงนะครับ มันก็วาล์วจะเปิด เมื่อวาล์วเปิดสุดแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วง มันจะมี limit switch เพื่อป้องกันการเสียหายของวาล์วนะครับ ส่วนเวลาปิดเนี่ยก็เลื่อนสวิตช์มาที่สีเขียวนะครับ สีเขียวก็จะทำการปิดนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนกลับมานะครับ เนี่ยครับ มันก็จะใช้งานได้อีก มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ย เราก็จะสามารถใช้กับตัวรีเลย์ที่มันเป็นหน้า contact หรือบอร์ดที่เป็นหน้า contact ที่แบบมี NC และ NO ในตัวเดียวนะครับ จะเหมาะครับ แต่แบบนี้เหมาะกับ เป็นแบบว่าจ่ายไฟมาเลยนะครับ จ่ายไฟออกมาเลย แต่ว่าไฟที่จ่ายออกมาต้องอยู่ใน range นี้นะครับ9ถึง35 โวลต์นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ก็ต้องอยู่ใน range วาล์วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเหมาะกับรีเลย์ NC NO นะครับ ต่อไปเป็น CR 302 CR 302เนี่ยครับ CR 302 นะครับ ก็จะคล้ายๆไปกับแบบแรกนะครับ ก็คือเส้นสีแดงต่อบวกไปเลยที่มันต่างกันนะ เส้นสีแดงต่อบวกไปเลย ส่วนเส้นสีเขียวเนี่ยครับก็ต่อสวิตช์ไว้ รวมกับกาวนะครับ แล้วก็ส่วนเส้นดำเนี่ยก็ต่อกาวไว้เลยนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือถ้าเรามีการกดสวิตช์ตัวนี้หรือวงจรปิดของเราเนี่ยปิดลงไปตรงนี้ปุ๊บ จะทำให้วาล์วเปิดนะครับ แต่เมื่อเราเปิดวงจรนะครับ เปิดวงจรหรือเปิดสวิตช์ออกเนี้ยจะทำให้วาล์วปิดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีpower หรือแรงจ่ายไฟในตัวเหมือนกันนะครับผม ต่อไปเป็น CR 303นะครับ จะเหมือนกับ CR 302 แต่แค่ตรงสายเส้นสีเขียวเนี่ยจะไป detect กับสัญญาณฝั่งบวกนะครับ ฝั่งพันบวกนะครับ ด้านที่มีไฟนะครับ แต่ว่า CR 302อ่ะจะ detect กับกาวนะครับ เนี่ยจะต่างกันนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเราควรใช้แบบไหนนะครับ มันแตกต่างกันยังไง ตอนนี้เราก็ต้องไปดูวงจรแล้วก็ประยุกต์ใช้งานให้เหมาะสมกับงานนะครับ CR 304เนี่ยก็จะมี control 2ชุดนะครับ ชุด Open กับชุดปิดนะฮะ ก็จะมี control 2ชุด อันนี้อาจจะไม่เหมาะ เพราะเราต้องเพิ่มรีเลย์ไป2ตัวนะครับ อาจจะไม่เหมาะเนาะ แล้วก็ สมมุติถ้าเราใช้ตัวเดียวกัน มันก็อาจจะ มีโอกาสที่มันจะชนกันได้นะครับ หรือเราจะใช้ MY2 ก็มันก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ CR 305นะครับ จะเหมือนกับ CR 303นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเนี่ย03 เห็นไหมครับ จะเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี cap นะครับ หรือแบตเตอรี่ในตัว backup นะครับ เพิ่มเข้ามา เพื่อจะช่วยให้ในการทำงานเนี่ยมีความ smooth แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นในเมื่อเวลาระหว่างการทำงานนะครับ เกิดไฟดับหรือไฟมีปัญหาขึ้นมานะครับ CR 306เนี่ยก็จะแตกต่างตรงที่ว่าจะมีโหมด AC เข้ามานะครับ เนี่ย โหมด AC เข้ามา รองรับ ก็คือ support AC นะครับเนี่ย110ถึง230 แต่แนะนำนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ Data Sheet ตัวนี้นะครับ เราต้องไปดูว่าสมมติเราซื้อวาล์วจากแหล่งที่มาที่เช็คได้นะครับ เราก็ดู Data Sheet จากที่นั่นด้วย เพื่อในการประกอบการใช้งานนะครับ แต่ถ้าท่านนะครับต้องการที่จะออกแบบระบบที่มันเป็น Full Semi Auto จริงๆนะครับ ต้องมี Feedback Control Signal ต่างๆนะครับ ก็แนะนำเป็น CR 501 CR 501เนี่ยก็จะทำงานนะครับ เหมือนกับ CR 201นะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ ดูไดแกรมนะครับ แต่มีการเพิ่มของตัว limit switch เข้ามาข้างล่างนะครับเนี่ย2ตัวนะครับ ว่ามันเปิดสุดหรือยังหรือปิดสุดหรือยัง อันนี้สามารถช่วยเช็คได้นะครับ แต่ในภาคเกษตรนะครับ ถ้าเรา sensitive ในเรื่องแร่ธาตุหรือน้ำที่มีมูลค่าสูงหรือ น้ำปุ๋ยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ควรจะใช้แบบนี้ก็ได้เพื่อเป็นการเช็คว่ามันปิดสนิทจริงๆ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียด detail ในการที่ใช้งานของตัวมอเตอร์วาล์วนะครับ ว่าเราเวลาเราตั้งค่าเนี่ยตั้งตัววาล์วต้องปิดนะครับ ปิดให้สนิทเลยสำคัญสุดเราต้องตั้งตอนปิดเนี่ยต้องปิดให้สนิท ตอนเปิดนะครับ เราจะได้ 90% 95% 100% หรือ 80% ก็แล้วแต่คุณภาพของวาล์วนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือตอนปิดให้สนิทนะครับ ปิดต้องปิดสนิท อันนี้สำคัญสุดครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะเกิดการสูญเสียเกิด loss นะครับ ถ้ามันปิดไม่สนิท มันก็จะไหลไป เวลาเรา mix สารเคมี mix อะไรต่างๆ มันก็จะมีค่าที่เพี้ยนไปจากเดิม ดังนั้นนะครับ เวลาปิดนะครับ ควรจะปิดให้สนิทนะครับเดี๋ยวขั้นตอน ขั้น advanced ละกันนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งวาล์วยังไงให้ปิดสนิทนะครับ เพราะตัวมอเตอร์วาล์วเนี่ยจะต่างกับตัว solenoid valve เพราะว่าจะต้องมีการตั้งตัววาล์วด้วยนะครับ ตัว CR502 นะครับ ก็จะ เป็นแบบ control แบบตัวเดียวนะครับ ก็กดสวิตช์เปิดสวิตช์นะครับ ง่ายดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีแรงจ่ายไฟในตัวเนาะ แล้วก็มี limit switch นะครับ ตัวอื่นนี่ก็มีอีกมากมายนะครับ ในตัว control ต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้มากได้อีกมากมายนะครับ แต่ว่าผมกลัว rate ราคาที่จะเอามาใช้งานเนี่ยจะไม่เหมาะสมนะครับ หรืออาจจะต้องมีการแปลงวงจรอะไรที่มันมากขึ้นนะครับ ถ้าทางผมแนะนำนะครับ มีรุ่นที่ยอดฮิต 2 ตัวนะครับ ก็คือ CR301 อันนี้จะใช้กันมากนะครับ ในภาคเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยครับ CR301 เนี่ยก็จะเป็นการ control เนาะ เวลาเราซื้อบอร์ด control เนี่ยก็ควรจะเป็น control แบบ NCNO นะครับ มันจะไอตัวบอร์ดอ่ะมันจะมีเขียนไว้เลยครับ ตัวที่ช่องต่อ output นะครับ จะมีทั้ง NC และ NO เนาะ common แล้วก็จ่ายไฟตามที่ตัววาล์วต้องการนะครับ ตามนี้ แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะมี CR202 นะครับ CR202 เนี่ยข้อดีของเขาก็คือจะมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใช้ไฟได้ทั้ง AC และ DC แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยเวลาใช้ไปนานๆนะแบตเตอรี่ภายในหรืออุปกรณ์ที่เก็บพลังงานภายในอาจจะเสียหายนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถทำการปิดวาล์วได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าเราควรเลือกใช้แบบไหนนะครับ ในความเหมาะสมแล้วก็คุณภาพของวาล์วแล้วก็ตัวแหล่งจ่ายไฟด้วยครับ อันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าในการเลือกซื้อมอเตอร์วาล์วนะครับ อันนี้เราก็เข้าเว็บ Lazada ทั่วไป เลยนะครับ แล้วเราก็มาดู เนาะ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้ตัววาล์วเนี่ยครับ มันก็อาจจะมีชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อเนาะ เรามาดูไดแกรมก่อน ไดแกรมตัวนี้นะครับ นี่ ไดอะแกรมที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเหมือนกับ CR301 เห็นไหมครับ มันก็จะมี close open นะครับที่ L1 นะฮะ แล้วก็จะมีสีสายนะครับ สีของสายก็สีน้ำเงินเห็นไหมครับ สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ double color double color เนี่ยจะเป็นสีเหลืองอมเขียวนะครับนะที่ผมบอกนะ <laughs> มันจะไม่ใช่สีเขียวเลย มันจะอยู่ที่ยี่ห้อนะครับที่เราจะใช้ อันนี้จะเหมือนกับ CR301 นะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟนะครับก็เป็น AC 220 โวลต์นะครับ ซึ่งที่ตัวเนี่ยตัวไฟเข้าเนี่ยก็ต้องจ่ายไฟเป็น AC 220 โวลต์นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องความกลัวอันตรายนะครับ ว่าเราไฟดูดไฟช็อตนะครับ แล้วก็รั่วไปกับระบบน้ำซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวน้ำจะผ่านทองเหลืองตรงนี้นะครับ ชุดเนี่ยชุด control ต่างๆ ตัวน้ำจะผ่านตรงนี้เนาะ ชุด control ข้างบนจะอยู่ข้างบนนะครับ จะเป็นมอเตอร์ AC 220 โวลต์อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะทำให้ไฟจากตรงนี้รั่วลงมาที่ระบบน้ำนั้น มีไม่เยอะนะครับ มีน้อย ยกเว้นอย่างเดียวคือตัวบอลวาล์วข้างบน หรือตัวชุด control ข้างบนนะมีน้ำขังทำให้แรงไฟฟ้านะครับที่เลี้ยงตัววาล์วเนี่ยมีโอกาสที่จะรั่วลงมาที่ระบบน้ำนะครับ ถ้ารั่วมาที่ระบบน้ำที่ตัววาล์วเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแรงดันนะครับ แล้วก็ความแรงของกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะนำพาไปไกลได้แค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวน้ำตัวท่อนะครับ ซึ่งก็มีความอันตราย ดังนั้นนะเวลาเลือกใช้แนะนำให้เป็นรุ่น 24 โวลต์ AC ก็ได้นะครับ หรือเป็น 24 โวลต์ DC นะครับ แนะนำส่วน 24 โวลต์ AC เนี่ยจะใช้หม้อแปลงใช่ไหมครับ หม้อแปลงก็มีโอกาสรั่วเหมือนกันนะครับ แต่โอกาสมันนะจะน้อยกว่า เพราะว่ามันอยู่ในตู้ control แล้วก็ตัวหม้อแปลงก็ถูกเก็บรักษาไว้ในตู้อย่างดีนะครับ ก็มีโอกาสน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ ต้องพึงระวังนะครับว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ดังนั้นเราควรจะต่อแล้วก็มีการ maintenance บำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่สืบก็แนะนำวิธีการเลือกมอเตอร์วาล์ววิธีการใช้งานตัวมอเตอร์วาล์วนะครับให้กับผู้เรียนที่เข้ามาศึกษานะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆ ในการทำระบบ smart farm เพิ่มขึ้นนะครับ ที่เราจะสามารถเอามาต่อยอดแล้วก็ใช้งานได้ต่อไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับ ก็ทักมาตามรายละเอียดข้างล่างได้เลยครับ มีทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็มีทั้งตัว LINE นะครับ ก็ add มาคุยกันนะครับ แล้วก็มาถามรายละเอียดได้นะครับ ส่วนถ้าต้องการศึกษาเพิ่มเติมแล้วต้องการเรียนเป็นคอร์สพิเศษนะครับ ก็สามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีสอนแล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย